สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการล้างประวัติการค้นหาใน YouTube นะครับ แล้วก็ วิธีการล้างประวัติการชม YouTube ของเรานะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านมาดูที่ตรงโลโก้นะครับ แล้วจะมีตรง แท็บเมนูตรงนี้นะครับ ให้คลิกแล้วก็ เลื่อนลงมาตรงที่ประวัติการเข้าชม นะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีอยู่ด้วยกัน2ส่วนนะครับ จะมีประวัติ ที่เราดู YouTube ที่ผ่านมา แล้วก็ประวัติที่เราทำการค้นหาวิดีโอ YouTube นะครับ วิธีการล้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนแรกก็คือเราก็สามารถที่จะ เลือกนะครับ เลือก ประวัติการดูของเราเนี่ย แล้วก็ลบออกไปได้เป็นทีละตัวทีละตัวไปนะครับ หรือต้องการที่จะล้างทั้งหมดก็ได้นะครับ ผมทำการล้างทั้งหมดเลย ปึ๊บ ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวมาดู ประวัติการค้นหานะครับ ต่อมาเดี๋ยวมาดูประวัติการค้นหานะครับ ก็สามารถที่จะเลือกลบเป็นวิดีโอได้ เลือกลบตามการค้นหาของเราได้นะครับ ปึ๊บ หรือจะล้างทั้งหมดก็เช่นกันนะครับ ปึ๊บ หมดละ ปึ๊บ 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 ลองเข้ามาใหม่สิ ทำไม ลบไปแล้วทำไมมันยังไม่หาย โอเค หายแล้วนะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการล้างประวัติการค้นหา แล้วก็ล้างประวัติการเข้าชมวิดีโอบน YouTube ของเรา นะครับ ลองดูนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็มาแนะนำเพิ่มเติมเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ